อั่น มื้อนี้พ่อก็สิเล่านิทานก้อมให้ฟัง เรื่องอีนวลกับบักป่อง อั่น อีนวลกับบักป่องนี่ก็เป็นผัวเป็นเมียกัน อยู่กินนำกันมาหลายปีแล้วล่ะ ก็มื้อหนึ่ง บักป่องนี่ก็พาอีนวลนี่ไปหาหมอ
เป็นอะไรกันมา
หมอตรวจเบิ่งเมียผมแหน่ เป็นหยังร่างกายบ่สบายช่วงนี้
ขอฟังเสียงหัวใจหน่อย เอาล่ะเดี๋ยวหมอจัดยาให้นะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพ อย่าเพิ่งนอนด้วยกัน จนกว่า จะกินยาหมอหมด กินทุกวันหลังอาหารสามเวลา อย่าเพิ่งนอนด้วยกันนะ
โอ้ยเนาะพ่อหมอกันเนาะจักห้ามหยังก็บ่ห้ามเนาะห้ามให้ผัวกับเมียนี่นอนนำกัน หลังจากอีนวลกับบักป่องมันได้ยาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านกลับซองไป กินยาคือหมอเพิ่นสั่งแล้วบัดทีนี้ ก็กินยาสามเวลาหลังอาหารคือหมอเพิ่นบอก กินอาทิตย์หนึ่งก็แล้วสองอาทิตย์ก็แล้ว ยาก็ยังบ่พองสิหมด จนว่าเดือนหนึ่ง ก็ยังบ่หมดอยู่ คืนหนึ่งบัดทีนี้
นวลนวลนวล นวล
แม่นหยังอ้ายปอง
อ้ายรู้สึกว่าอ้ายอยาก อยาก นะ
บ่ได้ดอก หมอห้าม จนกว่ายาสิหมด แต่น้องอิโตนอ้ายเดะ อ้ายสิเข้าไปใช้บริการหญิงบริการทางในเมืองก็ได้ น้องสิเอาเงินให้ จักสองร้อยพอบ่
เอาจั่งซี้ตินวล
จ้า
โอ้ย อีนวลเนี่ยซะมาเป็นแม่พระบักคัก <laughs> อั่นมีเมียทางใดสิเอาเงินให้ผัวเนี่ยไปเที่ยวผู้สาว
สวัสดีแท้
เออ พอท้าวทิดป่องเพิ่นได้เงินแล้วเรียบร้อยเนี่ยเพิ่นก็ฟ้าวยัดใส่ใส่ใต้หมอน
อ้าวไอ้ป๋องเจ้าคือส่งฝ่าวแถเจ้าสิไปสายจ้า
อาจจะมีธุระในเมืองจากข้าวนี่ล่ะ
อ๋อจ้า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 
ไปกันได้ไรข้าว
ระหว่างที่ทิดป่องนี่ ย่างท่าไปท่ารถอยู่ในเมืองนี่ก็ผ่านหน้าบ้านบักจันหลอย
ไอ้ป้องสิไปไส
สิไปเฮ็ดธุระในเมืองจากข้าวเมียบ่สบายสิไปหาซื้อยาให้เมียเป็นห่วงเมียเดี๋ยวฝากไปฝากกลับ
แม่นบ่น้อน้องรู้ได้ว่าไอ้สิไปเฮ็ดอีหยังน่ะ
คือสิมาฮู้ใจอ้ายคักแท้
โอ้ยไปน้ำน้องซะน้องเอาแค่ร้อยเดียวบ่เอาเพราะสองร้อยดอก
มันสิดีติ
ดี ปะปะปะ
อ้ายทิดป่อง เจ้าสิไปในเมืองให้มันเสียเงินเสียทองเฮ็ดหยัง มานอนนำข้อยนี่ข้อยเอานำร้อยหนึ่งเท่านั้นล่ะ บักทิดป่องฟังจั่งซั้นแล้ว มันมาสิช้าก็ฟ้าวขึ้นเรือนไปกับอีแหล่ อ่า ก็ทีไผทีมันเนาะ ผู้หนึ่งก็มักจอบหลอย ผู้หนึ่งก็มาเสียเงิน
<laughs> ไรนอบัดนี้นะจังไหนต่อ
หลังจากนั้นโดนเติบ ทิดป่องนี่ก็ลงจากบ้าน ก็กลับคืนเมือบ้านพู้นล่ะ
นวลนวลนวล
คือมาไวแท้
ถ้าอ้ายเว้าให้ฟังให้นวลฟังแล้วนวลอย่าเครียดให้อ้ายเด้อ ตอนอ้ายย่างไปว่าหั้นอ้ายผ่านเรือนอีนางแหล่ อีนางแหล่มันเหลือโตนอ้าย
ไปเฮือนนางแหล่มาติก็ไปนอนน้ำมันบ่
มันก็แม่นอยู่ มันว่ามันเหลือโตนอ้ายมันก็เลยชวนอ้ายเข้าไป
เฮ็ดหยังอีกอยู่บ่บัดนี้
ก็เฮ็ดเสร็จแล้วก็เอาเงินร้อยให้มันนั่นล่ะแล้วอ้ายก็เลยฟ้าวมาหานวลนี่ล่ะ
อีแหล่อีหมูบ่ดี คือสัวแถมมาเอาหัวหมูได้จังใดนี่จัดการได้แบบนี้ เว้ย
อีนวลนี่พอได้ฟังจั่งซั้นแล้ว ก็ลุกขึ้นเลย ลงเรือนไปเซาป่วยเลย ป่วยมาเป็นเดือน
ไสอีแหล่อีแหล่อยู่ไสอีแหล่มึงอยู่ไส
มาหยังอีนวลมาหยัง
มึงไปเฮ็ดหยังไว้มึงคือมาลักมาเล่นกินผัวชาวบ้านเขามึงคือบ่ดีแท้มึงไปเฮ็ดหยังเขานี่เขาคือไปลักไปหลงเขาถึงได้มานอนน้ำมึงมึงไปเฮ็ดหยังมามึงคือนิสัยบ่ดีแท้บัดห้าผัวกูอะมานอนน้ำมึงเป็นหยังมึงคือเก็บเงินบัดผัวมึงมานอนน้ำกูกูเก็บเงินจักบาทอยู่บ่ป้ามาเคี้ยวโอ๊ย
อ้าวไอ้ป๋องสิไป
พี่ก็ห้าสิ
Action
ก็ได้ไปเฮ็ดธุระในเมือง
โอ้ยไปเฮ็ดธุระจังได๋มันซื่อๆ
ดูเด้ว่าสิไปเฮ็ดอีหยังน่ะ
คือหัวใจอายแท้
ไม่อุ้มต้องบอกว่า
สิเอาร้อยเดียวเท่านั้นล่ะ บักทิดป่องฟังจั่งซั้นก็มันมาสิมันมาสิได้ไอ้ท่าอิหยังวะ
อาจารย์จะหักทำไม
นวล กูที่หลอกแต่ เอาเทื่อเนี่ย
<laughs>